อุปกรณ์เราสิคะ <laughs> ติดโคลน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับช่อง Salee Official วันนี้นะคะ
เออ
เราพาทุกคนมา ขุด
Oh, hamat motor kita tak dapat tak ada kata orang.
มันขี้หนูนะคะเขาเรียกว่ามันขี้หนูนะคะ นี่
Hmm.
เป็นแบบนี้มันขี้หนู ต้นมัน
Kacang ya nak dok gi.
ใบมัน เหมือนใบมิ้นท์นะคะทุกคน นี่
Mari lupa ngaji mari.
เหมือน อันนี้มันมันนี้มันจะมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ของมันนะคะ ถ้าเอาไปทำอาหารแบบนี้มันจะหอมมาก อืม กลิ่นมันจะละมุนละมุนนะ หอม กว่าจะได้แต่ละลูกนั้นมัน มันยากหน่อย โอ้หักเลย อืมต้องใช้แรงหน่อยโอ้ใหญ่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 ก้อนนี้ใหญ่เลย นี่ มันจะเป็นแบบนั้นละมันจะเป็นตุ่มๆแบบนั้นละ เกือบเน่าแล้ว
Kuat.
นี่นะคะมันนี้นะคะเขาเอาไปต้มกินก็ได้นะคะไปใส่ใน เอ่อแกงมัสมั่นก็ได้หรือว่าจะเอาไปทำเป็นของหวานนะคะ เหมือนกับใส่กะทินั้น เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกล้วยบวชชีนั้นเขาใส่น้ำกะทิ เป็นของหวานนะคะ กินอร่อย ค่ะก็คลิปที่แล้วนะคะเราก็ได้ไปขุดถั่วหรั่งนะคะวันนี้นะคะเรามาขุดมันขี้หนูนะคะทุกคน ทุกคนเคยเห็นไหมคะมันขี้หนู นี่ ถ้าใครยังไม่รู้จักนะคะเอ่อถั่วหรั่งนะคะก็เข้าไปดูที่คลิปที่แล้วนะคะที่เราเคยทำไว้แล้วนะคะ ฝากฝากดูด้วยนะคะ ฝากกดติดตามให้เยอะๆนะคะ นี่นะคะคือกอที่มันเน่าแล้วนะคะทุกคนดูนี่ มันเป็นแบบนี้เสียหมดเลยนะคะใช้ไม่ได้เลยนะคะ เอาไม่ได้สักนิดเดียวนะ นี่อืมดูมันเป็นแบบนี้ นี่ นี่ ถ้าเป็นแบบนี้เอาไม่ได้แล้ว
Di atas ini.
มัน โดนน้ำเยอะเกินไปนะคะ ใช้ไม่ได้กอนี้เอาไม่ได้เลย เราไปดูกออื่นกัน นี่นะคะเราก็ต้องถอนต้นมันออกก่อนนะคะ แล้วก็ขุด นี่นะคะ เป็นแบบนี้ มันจะมีลูกเล็กลูกใหญ่นะคะ ถ้าเป็นตุ่มๆแบบนี้ใช้ไม่ได้นะคะ พอต้มแล้วมันจะเละนิดนึงนะคะ แบบนี้ใช้ไม่ได้ ต้องเอา
Yo, macam.
แบบสวยๆแบบนี้นะ
Ini selalu.
ดูอุปกรณ์เราสิคะ <laughs> ติดโคลนเต็ม
Ini.
นี่ค่ะ ถ้าเล็กๆเกินไปเราก็จะไม่เอานะคะ ถ้ากินเองก็เอาได้แต่ว่าเราขายเราไม่ไม่ขายของเล็กๆนะ คนซื้อเขาจะชอบซื้อใหญ่ๆ <laughs> ขี้เกียจบอกนะ เล็กๆ แกะยากมันจะแน่นนะ ภาคอื่นมีไหมไม่รู้นะคะ แต่ว่าภาคใต้เขาจะนิยมปลูกกันนะคะ
Nah, nah, ini lega. Lega papa.
นี่คือรากของมันแล้ว ไม่มีแล้วนะ เนื้อจะไม่มีแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามช่อง Salee Official ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปนะคะ ฝากไปดูย้อนหลังด้วยคลิปที่เราไปขุดถั่วหรั่งนั้นนะคะ ก็สำหรับใครที่เคยเห็น เอ่อมันขี้หนูนี้แล้วก็เคยปลูกนะคะ ก็เม้นมาใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะขุดต่อให้หมดนะคะ ไปกันเลย